สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการถอนเงิน World App กันนะครับ หรือเหรียญ World Coin กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันหลังจากที่เราไปทำการ ยืนยันตัวตนมาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีการรับสิทธิ์ 30 WLD นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปกดตรงนี้เลยนะสำหรับวันนี้ปัจจุบันนี้เดือนมิถุนายนวันนี้นะครับ ราคาต่อ1เหรียญเท่ากับ 37.11 บาทนะครับต่อ1เหรียญซึ่งเราจะได้ 30 ก็เดี๋ยวจะคูณ เดี๋ยวเราจะคูณให้นะครับ แต่นี่ยังไม่ได้หักค่าธรรมเนียมนะฮะก็ เราก็จะกดกัน หลังจากนะครับกดไปแล้วก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับว่าให้เรากดคำว่าใช้สิทธิ์ ด้วย World ID นะครับ ก็กดเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จให้เลือกอันที่2นะครับ เป็น spending นะครับ อย่ากดอันบนนะ เงินหายนะ ไม่ได้เงินนะครับ มากด spending นะครับ เพราะเราจะใช้เงินแล้วนะครับ ก็ติ๊กแล้วก็กด continue เข้าไป กดสีดำนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปยืนยันใบหน้านะครับ ทำการยืนยันใบหน้า เสร็จแล้วหลังจากยืนยันใบหน้านะครับ ระบบก็จะเด้งหน้านึงขึ้นมานะครับ เมื่อ กดแล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาให้เรากดยืนยันนะครับ กดยืนยันกันเลย หลังจากกดยืนยันแล้วนะครับ ก็กดกากบาทไปนะครับ เราก็ดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นรอนะครับ ระบบก็จะทำการรอแล้วก็ใช้สิทธิ์ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ สีดำ ระบบบอกว่าคุณจะได้รับเหรียญอีกครั้งหนึ่งในอีก 28 วันข้างหน้านะครับ แต่ตอนนี้เอาไปก่อน 30 เขาบังคับให้เราใช้เดี๋ยวนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ได้เหรียญมาแล้ว แล้วเราก็จะมีช่องมาชวนเพื่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องรีบชวนนะครับ เอาไว้ทีหลังนะครับ กดเลือกไว้ทีหลังครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะเข้ามายืนยันการใช้สิทธิ์ ซึ่งการใช้สิทธิ์นี้จะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครับ หลังจากที่ครบ 2 นาทีแล้ว ระบบก็จะขึ้นคำว่ารอประมวลผล เมื่อรอประมวลผลแล้วนะครับ ก็ให้ท่านเนี่ยนะ กดออกจากระบบนะครับ ก็คือกดออกจากระบบเลย แล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะขึ้นจะเห็นหน้านี้ขึ้นมานะพอเรากลับเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เข้ามาหน้าแรกเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เงินจะไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่กดมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อความขึ้นมาว่าสำรวจเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเงินของเราขึ้นมาตรงนี้ นี่คือได้เงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินก็เข้าสู่ระบบแล้ว ซึ่งตอนนี้วันนี้ได้อยู่ที่ 1,112 บาท ซึ่งยังไม่หักค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการเอาเงินออกกันยังไงอีกทีครับ